อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี ชัวชัว มาก้อยหอยนะครับผม ก้อยหอยเชอรี่ รับรองว่าก้อยเนื้อที่ว่าเสียบๆนี่ชิดซ้ายที่ในวันนี้นะครับผม หอยเชอรี่มาขึ้นนะครับผมล้างเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ล้างเรียบร้อย เอาเกลือ ล้างน้ำสองครั้ง ไปใส่นี่ดิกง่ายนี่ มีหอมหอมหน้าฝนเดี๋ยวนี้ครับมันไม่ค่อยมีหอม ต้นหอมมันสิค่อยเกิดหน้าฝนอืมไป ใส่หอมเข้าไปนี่ หอยเชอรี่ต้องซอยไงเพราะว่าแควอะไรอยู่นะครับผม เอามีแควอะไรอยู่ก็ย่ำเอานะครับใบ ใบมะนาว เพิ่มความหอม โอ้ยให้แล้วทีนึงเสือ แมงวัน รับรองว่าก้อยเนื้อที่เสียบนะ ชิดซ้ายทีนะ ก้อยเนื้อไอ แบบมะนาว อืม ใส่บวงครับบวงหาบวงก่อน ของครัวนี่หกนะครับเด้อธรรมดาบ้านนอกเขานะไอ้ที่นะ นี่นะครับผมใส่หอมใส่ ใส่ หอมใส่ ใส่มะนาวแล้วโอ้เป็นวันกับไลฟ์ใช่ปะ ข้าวคั่วครับตามไม่ไหมทีนะปลาคั่วคือคือคือบัวแหลกวะ เนี่ย เอาตัวเต็มแหลกอืมข้าวคั่วอืมอืมยำเอาเขียวมีอยู่ พริกป่นสิ มีไฮไลท์ไฮไลท์ เฮ้ยชัด เอ้ยใช่ใช่ใช่ อืม โอมามิ มิมาโอ เสลายเสลายว้าว อืม หลายคน ขาดขาดขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ ฟิชซอสน้ำปลา อืม อืมปลาอร่อย ไม่บอกยี่ห้ออะไร อืมเอาไหมไฮไลท์ไฮไลท์เพี้ย เพี้ยงัวขมๆ อืม ก้อยเนื้อไอบอกแล้วก้อยเนื้อไอ อืมมาคนนี้คนเละคนเละคนเละ คุณน่าคุณน่า คุณน่าคุณน่าเอฟซีนะดู ไอ้ยังเอฟซีอยู่เปื้อนแกกัน ก้อยเนื้อไอก้อยเนื้อไอ คุณน่ะ ก้อยเนื้อไอเอฟซีอือหือ ม แซ่บหลาย หอมแล้วหอมแล้ว อืม อ่ะเบิ่งไก่แล้วพอมันเนี่ย มาสินะ สิเบิ่งสิเบิ่ง อืม มีวันมีวัน อืมนี่ตอนใหญ่ อืม อืม อืมเป็นไอ อืม เค็มหน่อยนึงว้ายใส่น้ำปลาอะไรพวกจะว่าแซ่บอยู่ครับผม พอดีกินเสื้อเข้าพอดีแหละ อืม อืม มา อืม อืมครับ แล้วขึ้นหน้าเร็ว กินข้าวกันนะขึ้นหน้า กินข้าวด้วยกันนะครับผมรอสวัสดีครับ